ประชุมพูดคุยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้องขอบพระคุณ ท่านนะฮะมาซึ่งก็ไป ถือว่าสองยกแล้วนะครับ ซึ่งก็คิดยังไงนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้มัน
วาระที่สองเพื่อทราบแล้วก็พิจารณาในการวางแผนแก้ปัญหาร่วมกันในเรื่องของ สองจุดหนึ่ง
ระบบต่างๆนะครับ ก็เป็น สิ่งที่จะ
น้ำในอำเภอเมืองครับว่ารอบสองนี้กำลังเกิดผลกระทบแล้วก็ขณะนี้ยังมีสถานการณ์นะครับ ในพื้นที่อยู่สิบหกบ้านนี่คือพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่มีการประกาศเขต
ขณะนี้นะครับทางสำนักงานประมงอำเภอและดำเนินการสำรวจแล้วก็จะ นำเข้าสู่กระบวนการให้ความช่วยเหลือ
การของอุทก อีสานล่างนะครับ ก็คาดการณ์ว่าในลำห้วยสำราญเนี่ย
อุทุมพรพิสัยและก็อำเภอเมืองซึ่งขณะนี้นะครับ รอบสองตั้งแต่ สิบห้า ตุลา
เพราะฉะนั้นฝากทางทางแขวงด้วยไปดูว่าถ้าจะระบายคือไม่ไม่เอามาลงตรงนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อลดจำนวน
สไลด์สไลด์ก่อนครับ ตัวนี้เป็นเดือนกันยานะครับ
จะได้ดอก แต่นี่ผมขอต่อเขาที่ว่าเขามีสายอยู่นี่ผมขอต่อเขามาไว้เปิดพัดลมยามเว้น
ก็มีสามประเด็นหลักนะฮะก็คือเราก็ติดตาม การดูแลช่วยเหลือประชาชนในห้วงของการเกิดพายุสองลูกที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องซึ่งได้รับผลกระทบจากโดยเฉพาะยิ่งก็คือเรื่องของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ไร่ที่นา เรื่องของการประมงนะครับ แล้วก็ปศุสัตว์เนี่ยไม่มี นะครับ นี่ก็เป็นการตามเพื่อจะเร่งรัดให้ ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ในส่วนที่สองก็คือการประเมินสถานการณ์น้ำปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้น้ำจาก ที่มาจากโคราชในแม่น้ำมูลของพวกเราเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่เรานะครับ เราก็มาติดตามในช่องทางของการระบายอะไรต่างๆ ว่าจะสามารถลงระบายได้เร็วได้ช้าขนาดไหน แล้วจะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลของเรา ห้าหก อำเภอได้ได้อย่างไร เพื่อบริหารจัดการได้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งผลกระทบที่น้ำท่วมนาในเขตบริเวณในคันไร้ของเขื่อนราศีสไลยเนี่ยเราก็สูบน้ำออกเพื่อช่วยเหลือให้ให้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ นี่คือการเป็นการประเมินสถานการณ์รวมทั้งการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ในส่วนที่สามก็คือในเรื่องของการที่ ตามที่เราได้มีการพยากรณ์อากาศนะฮะที่เราได้ทราบข่าวว่าจะมีพายุลูกใหม่กำลังก่อตัวขึ้น เราเห็นว่าประมาณปลายเดือนนี้เนี่ยจะมา มีโอกาสมาที่ภาคอีสานตอนล่างก็มีชื่อจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับซึ่งจะมาหรือไม่มาเนี่ย เรา ก็ไม่ประมาทนะครับเราก็มาประเมินสถานการณ์แล้วก็วันนี้เราจะเพิ่มเติมในเรื่องของการทำแผนเผชิญเหตุ นะครับในการที่จะประเมินสถานการณ์น้ำนะครับทั้งน้ำเก่าและน้ำที่จะมาใหม่จากพายุดังกล่าวนะครับแล้วก็วางแผนแนวทางถ้าหากพายุมาจริงๆเนี่ย เราจะวางกำลังในการช่วยเหลือการอพยพผู้คนอย่างไรนะครับรวมทั้งการแจ้งเตือนต่างๆนี่ก็เป็นสามเรื่องใหญ่ๆครับที่เรามาพูดคุยกันวันนี้นะครับ